เดี๋ยวแป๊บนึง เปิดเสียงก่อน เพลงหายว่ะ
บ่ตีป้อม
ติดเลย อย่างแรงอะ
ก็มีหู
บอกเลยว่าแรง จิ้มทีนี่ไปเกิด <laughs> ไม่โดน
ไม่ดี
อย่าง จิ้มทีนี่ชิบหายอะ
โอ้ย ยังมาเฟี้ยหูว่ะ
นี่หยังนี่ อย่าหัวร้อนเดี๋ยวตี้จ๋า เฮ้ย อันตีมันมา โอ้โห อย่างแรง เฮ้ย อย่างแรง เอ้ย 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 แบบไหนครับ แบบไหน มึงจะเล่นจอบางทำไมวะ
อยากรู้ มันว่าไอ้เหี้ยตีบาง
อันนี้ เอา กูบ่ออกของป้องกันก็ได้ เออ ถ้ากูออกของเต็มสิบ่จิ้มเทื่อเดียวบ่เคิ่งแล้วกูว่า ขอออกกันเวทนิดนึงนะ เอ้ย ฮะ อิหยังบ่เสถียร อิหยังบ่เสถียร บ่เสถียร
อันตีเลยแบบ
อะไร
ซอยประโยชน์เลย
อันตีบ่ได้ซอยหอกจังเลย คันว่ามีของอะ
กลัวเลย
อย่าเพิ่งหมดหวังดิ ฟาดทีนี่ชิบหาย อื้อหือ
ของเลยเลยเลย
ป้อมยิงแทบไม่เข้าอะ เฮ้ย เฮ้ย อิหยัง เออ มึงสิออกของเตรียมตีให้กูดิ เออ ไปอะไรไปเก็บหรอก โอ้ย กูเลยจะตายโดนป้อม โดนป้อม แป๊บนึงเนี่ย เดี๋ยวหาตีไอ้
แล้วมันกะตี
แล้วผมก็มาแล้ว มาแต่ไปเก็บของ เฮ้ย ป้อม สะบัดผ้าไปทีดิ โอ้โห อาร์ตี้หมดทางไป แล้วเจอพี่จิ้ม ไอ้น้อง ไอ้น้องเจ้าสายฟ้าแห่งพระนครหลวง แม่งคือค่อยกว่าเก่าอะ อือหือ อัลติทำอะไรได้เนี่ย
<laughs>
เฮ้ย เกือบตายอย่างนี้ มึงก็ว่าของป้องกันนำ ตาหน้าเล่นอาหา แหลกไปบัดนี้ เซาแหลกไป เซาแหลกไป ของกู 30 31 ของกู 29 30 31 โอ้โห อะไรมันยิงอะไรเนี่ย ไม่เข้าเลย เอา กูยิงบ่ถืกนี่ อัลติกูไวคักเด้อ
โอ้ ป้อมแตกแล้ว
Your team has destroyed a tower. เอ้า มันคือสิตายไวแท้ ยังจะมายิงอีกเนาะ ฝีดาษ
แบบบ่เข้าเลย
เขาเบิ่งของกูเนี่ย มีฮอดป้องกันเวท มึงเข้าเจาะเกราะเวทมาติ อันแดงๆ กับอันคือปีกนกอะ อันมงกุฎกับอันปีกนกอะ บ่แม่นปีกนกอันนั้นเด้ ปีกนกอันนั้นแหม อันสีชมพูนั่นแหม อันที่มันเป็นอันพันกว่านั่นแหม อันแหลมๆ ปีกนกแหลมๆ ไม้ปีกนกแหลมๆ แหม เฮ้ย บอกยากแท้เด้อเนี่ย เบิ่งสิอ่านชื่อมันให้ อันแฮลรีดเนี่ย อันมงกุฎอะ กับสเปลออฟนูนเนี่ย อ่านดูดิ แหลกเลยของกูอะ แหลกว่าพี่ เฮ้ย อย่าหยอกกัน แหลกเลยอาตี้กูอะ เฮ้ย เลื่อนผิด แม่งอาตี้ แหลกว่ะ แหลกเลยกู กูต้องได้หนึ่งอะ กูต้องได้หนึ่งอะ กูต้องได้หนึ่ง ไอ้สัตว์ งานงอกแล้ว เอ้ย แม่บอกมันดู ถ้าเสียงดังไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เด็กมัน ผีแหลกเอ้ย อาตี้ไอแหลกวะ อาตี้ไอแหลกวะ
โอ้ ได้แหลกเลย
แหลกอีหลี มาเบิ่งโลดเนาะ FPS 19 อะ
อาบแล้ว
เจ้าคือถามมันดูแท้ ฟ้าวไปไสบักตี้ เอ้ย อย่าฟ้าวยอมแพ้ บ้าติ <laughs> บ่รู้เลย เจ้าไปไส ผมก็ชนะไปแล้วมั้งอยู่นะ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ